สวัสดีค่ะนักเรียน กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาอย่างง่ายได้ 2. นักเรียนสามารถแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาได้ถูกต้อง คำว่าเหตุผลเชิงตรรกะคืออะไรนะคะ เหตุผลเชิงตรรกะคือการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาใช้ในการพิจารณาในการแก้ปัญหา ในสถานการณ์ต่างๆ หรือกิจกรรมที่นักเรียนทำในชีวิตประจำวัน มีหลายๆกิจกรรมที่ต้องมีลำดับขั้นตอน มีกฎเกณฑ์ หรือมีเงื่อนไข ครูจะยกตัวอย่างกิจกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนมีวิธีการแต่งตัวมาโรงเรียนอย่างไรบ้าง แล้วในการแต่งตัวมาโรงเรียนนั้นมีลำดับขั้นตอนอย่างไร ลองนึกดูนะคะ การแต่งตัวมาโรงเรียนก็จะประกอบไปด้วยเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้แก่ เสื้อกางเกง เข็มขัด ถุงเท้า รองเท้า หรือถ้าเป็นนักเรียนผู้หญิงก็จะเป็นกระโปรงแทนกางเกงนะคะ กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครูจะอธิบายให้ฟังก็คือ ในการแต่งกายเราจะเริ่มจากการสวมเสื้อก่อน แล้วจึงสวมกางเกง จากนั้นถึงจะสวมเข็มขัด เช่นเดียวกันกับการสวมรองเท้านะคะ เราก็จะต้องใส่ถุงเท้าก่อน แล้วถึงจะสวมรองเท้าได้ ทีนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนบอกขั้นตอนกิจกรรมนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำในชีวิตประจำวันนะคะ โดยเลือกกิจกรรมมา1ข้อนะคะ แล้วก็ทำลงในสมุดนะคะ เลือกดูใน 7 ข้อนี้นะคะ ว่านักเรียนเคยทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็เขียนเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ของการทำกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานที่จะให้นักเรียนฝึกการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา ชื่อใบงานว่ากำไลหลากสี มีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ใบงานนี้คุณครูได้ส่งไปในไลน์กลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอาจจะไม่ต้องปริ้นออกมาทำก็ได้นะคะ แต่สามารถเซฟภาพใบงานนี้และใช้วิธีการลากเส้นบนหน้าจอโทรศัพท์ของนักเรียน แล้วส่งใบงานนี้กลับมาให้ครูได้เลย แต่อย่าลืมเขียนชื่อบนใบงานด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าโจทย์เขาต้องการอะไรบ้างนะคะ มีเงื่อนไขอะไรบ้าง ข้อ 1 คือมาลีต้องการร้อยลูกปัดทำเป็นกำไลข้อมือเพื่อเป็นของขวัญให้เพื่อน โดยเรียงลำดับลูกปัดดังนี้ นะคะ ดูจากภาพเงื่อนไขกำหนดไว้ว่านักเรียนจะต้องเรียงลูกปัดจากรูปสามเหลี่ยมสีฟ้า ต่อมาด้วยรูปห้าเหลี่ยมสีชมพู และต่อด้วยรูปหกเหลี่ยมสีเหลือง จากนั้นเป็นวงกลมสีเทาและสี่เหลี่ยมสีส้มนะคะ โดยจะต้องใช้ลูกปัดทั้งหมด 15 ลูก นักเรียนจะต้องลากเส้นเพื่อร้อยลูกปัดให้ได้ตามลำดับ โดยห้ามลากทับเส้นทางเดิมนะคะ อ่านโจทย์แล้วดูเงื่อนไขให้เข้าใจก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ คุณครูจะมีเฉลยให้นักเรียน1ข้อนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้เช็คตัวเองได้ว่าที่นักเรียนทำไปนั้นเข้าใจถูกต้องหรือไม่ แต่ว่าช่วงนี้จะให้เวลานักเรียนในการทำใบงานก่อน นักเรียนจะต้องกดหยุดวิดีโอนี้ก่อน แล้วค่อยกดเล่นต่อเมื่อทำเสร็จนะคะ ทำใบงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยข้อที่1นะคะ จากโจทย์ที่มีเงื่อนไขว่าให้ร้อยลูกปัดโดยเรียงลำดับลูกปัดดังนี้ คือสามเหลี่ยมสีฟ้า ห้าเหลี่ยมสีชมพู หกเหลี่ยมสีเหลือง วงกลมสีเทา และสี่เหลี่ยมสีส้มนะคะ และใช้ลูกปัดทั้งหมด 15 ลูก โดยลากเส้นเพื่อร้อยลูกปัดตามลำดับ และห้ามลากทับเส้นทางเดิม เฉลยออกมาได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนทำได้ถูกต้องเหมือนของครูไหมคะ ถ้าใครทำได้ถูกต้องนั่นแสดงว่านักเรียนเข้าใจจากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ส่วนอีก2ข้อที่เหลือนักเรียนจะต้องทำเองแล้วนะคะ สรุปบทเรียนจากใบงานเรื่องกำไลหลากสี การเรียงลำดับลูกปัดเพื่อร้อยกำไลนั้นสามารถทำได้โดยดูจากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด หากพบว่ามีข้อผิดพลาด ก็ให้ย้อนกลับไปดูเงื่อนไขก่อนหน้าว่าทำถูกต้องหรือไม่ แล้วดำเนินการแก้ไข การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา คือการแก้ไขปัญหาโดยการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาพิจารณา โดยจะใช้เหตุผลหรือใช้ประสบการณ์ มาอธิบายวิธีการแก้ไขปัญหา โดยคาดหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ตามที่คาดการไว้ ซึ่งจะมีอยู่2รูปแบบคือ 1. การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาโดยใช้เหตุผล และ 2. การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาโดยใช้ประสบการณ์ สำหรับบทเรียนครั้งต่อไปเราก็จะเรียนเรื่องของการแก้ไขปัญหา การใช้เหตุผลเชิงตรรกะอีกในตอนที่ 2 นะคะ คุณครูก็จะมีปัญหาและเงื่อนไขให้นักเรียนได้คิดและฝึกทำอีกค่ะสำหรับการเรียนในครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ